สาธุบุญกับ KPP ค่ะ พี่สาวคนโต กันค่ะ
หน้าที่นุ่มจังหน่อย
เรียบร้อยไหม เอาว่ายน้ำเอากุญแจรถไปใส่ พี่น้องจ๋าวันนี้จะพาทุกคนไปใส่บาตรนะคะ ดูการแต่งตัว เรียบร้อยไหม ต้องใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือสีขาวเกด
สีขาว
สีขาวอะ ได้แล้ว
ได้
มารอเอื้อยก่อน เอื้อยค่อยก็จะไปด้วย แล้วก็ไปกันหลายๆคน ดูขนตาก่อนนะแป๊บนึงอยู่นี่แหละ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญนะคะ สาธุบุญกับ KPP ค่ะ พี่สาวคนโตก็ไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ งามมาจนหน่อยยายเนาะ
เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นคอยดูแลประชาทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินสุขสันต์ทั่วกัน เทศบาลคอยประสานทั้งความสัมพันธ์
อย่างถูกต้องเพียง 466 แห่งเท่านั้นทำให้เกิดปริมาณขยะมูลฝอยสะสมตกค้างเพิ่มสูงขึ้นถึง 19.9 ล้านตัน ในช่วง 5-10 ปี เราจึงมองเห็นประเทศไทยว่ามีขยะทางเคมีซึ่งเป็นสิ่งที่กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ซึ่งขยะจะก่อให้เกิดปัญหา
รับคุณยาย
อาทายเกตรับคุณยายค่ะ สวยมากเลยใส่ผ้าไหมแล้วค่ะ
ไอ้ไหนฮะแล้วคุณทหารนะพี่
ฮะ เอา
อะไรฮะ
ตาย เออเป็นเด็กกรี
เราจะบอกขนาดเจออย่างนี้ค่ะ
คุณยายทำไมสวยจังเลยวันนี้
โอ้คนจะสวยพูดไม่ได้
สวัสดีค่ะนะคะ
ไหนคะ
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ยังบ่เห็นหน้าเห็นแต่มืออามาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำบุญค่ะ ไปใส่บาตร
โอ้เขาถึกหนีบ
เปิดกระจกนี่ นั่งลังเลยเสียว
แยกสีแดงมัน
มันปิ้งคอไก่บ่ฮัน ปิ้งคอบ่ฮันบ่ ไม่เอาให้แน่กับไข่เดี๋ยวเราเปิดให้เบิ่งหน่อยนึงโอ้ยได้แต่เห็นในโทรศัพท์มาเห็นตัวจริงมันแล้วอยู่นี่ไป
ไม่มีปลาละ
ขึ้นเนาะ
อะไรปูนก็ขึ้นเดี๋ยวนี้
กี่ระเบิด
มันเบา
เอามาเปลี่ยนอันโศกเกาสั้นให้มันใหญ่แห้งแล้วมันต้องใส่กระถาง ต้นอย่างนี้งามเนี่ย คือเศรษฐีรวยทรัพย์
ค่อยจะตายเบงอันสีส้มก็จะเป็นเอ้ย
การกูยีดแต่ว่า
แม่ยังสีส้ม
เสื้อราระเบิดกี่
ซื้อลาเฮ็ดมัน
มันก็โวยเชียนกับกูเริ่มกูยีด
มากเลยแต่ละคน
จ้าสวัสดีค่ะ
อาหารไทยเกียร์ดอกเป็นด้วย ค่ะถึงวัดแล้วนะคะ อันนี้เป็นวัดป่าสันติค่ะ ก็ได้มาจากปี วันนี้เรามาใส่บาตรอีกอย่างยาย
ใส่บาตร
ออกพรรษาค่ะ
ออกพรรษาใส่บาตรเทโว เทโว ตักบาตรเทโวเทโว เดี๋ยวเอายายนุ่ยลงบัดนี้
เย้จะลงไปได้
ลงมันสูงแห้ง
นี่เด้
ได้
เอาลงมามา
อันนี้ว้าว
เอาลง
อันนั้นยืนอยู่หันก็
เจ็ด ปิดปานรถดำ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไป ถ้านายหัว ใส่เสื้อสีอื่นได้นะใส่สีนี้แต่สีนี้ก็สวยใช่ไหม
ใช่
เกือบต้นกระเจ้า
ห้างใส่สีดำ
ใส่ตะกร้าคนเดียว
อยู่น้ำนั้น
สมัยหน้า
ลงอย่างคะ
หันมาก่อนพี่น้องจ๊ะ อันนี้หมู่ เพื่อนรุ่นเดียวกันค่ะ
หน้าที่นุ่มจังหน่อย ถูกทำบูท็อกมา เมียตบ จริงๆก็ประตูมันนี่
แม่นบอก
ไปจ้า เออ
ลูกคอยเป็นลูกผู้ช่วยได้
เออล่ะ
สวัสดีทั่วหมดปะ
เราสวัสดีทุกคน
เลย ให้
สวัสดีค่ะ
ว้ายไป
ลูกผู้ช่วยบุญหนึ่งนะคะ
คนหลายแฮงเลย
ใครที่สะดวกเข้าไปด้านนอก เข้าไปด้านในอุโบสถนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับจากแม่ชีนะครับ รับไปคนละห่อนะครับ
เบเบลมายืนเป็น
ขายลงให้น้อง
ด้านในศาลานะครับ เพื่อประกอบพิธีนะครับ ถวายพระทาน แล้วก็ถวายพระรัตนตรัยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ จะเชิญท่านนะครับโยมแก้วนะครับ ที่ปรึกษา กิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุสุมาลย์นะครับร่วมงานท่าน
อันนี้เพิ่นก็มาแจกข้าวทิพย์
พ
ให้กับี่
น้องท่านใดสนใจนะครับ
ประชาชนที่มาใส่บาตรนะคะ
อยากจะ
ยังอยู่ยังไม่ได้ไป
เจิม หน้าทองหรือว่าถอดถอน
จ้า
สิ่งไม่ดีต่างๆออกจากร่างกายนะครับก็
นี่นะคะข้าวกวนทิพย์ กินแล้วอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคลนะคะ
สามารถนะครับมากระทำพิธีในวัดป่าสันติแห่งนี้นะครับในวันที่ 6 ถึงที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ
โอเค พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ไอก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ใช่
มู่ท่ากระเจ้าบักกระเจ้าไป
เอาไปไว้ก่อนนะปะ
เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปลง
เอาปิด
ข้างนะคะ